ผม ฟิล เกลียดพวกเชื้อโรคที่สุดเลย
ส่วนฉันโดนัทเพิ่งหายจากโควิดจะได้เจอเพื่อนๆสักที มีที่ตรงไหนเหลือให้นั่งมั่งเนี่ย
นายเราขอนั่งด้วยนะ
ไอ้หมอนี่มันไม่คิดจะทักทายกันหน่อยหรือไงฟะ ดูท่าจะไม่ทักจริงๆแฮะ
ทุกคนมาทางนี้หน่อยคือว่าอาจารย์สมอแกสั่งงานมาว่าให้จับคู่กับคนข้างๆทำงานกลุ่ม
ต้องทำงานกับคนที่ไม่แม้แต่จะทักทายเราเนี่ยนะ
ขอนั่งด้วยนะ
ทำไมต้องเข้ามาทักตอนถอดแมสอยู่ด้วยวะเนี่ย
ฟิลงานเราจะเริ่มทำกันเมื่อไหร่หรอ คือกลุ่มอื่นเขาเริ่มทำกันหมดแล้วเราจะทำกันวันนี้เลยเปล่า
แต่เรายังไม่อยากทำวันนี้
งั้นพรุ่งนี้ก็ได้
เออ
โอเคนะ โอเค
ใครมันจะไปทำงานกับยายนั่นวะ ถึงวิ่งตามมาก็ไม่ทำหรอกนะ
บ้าปะวะ
แกวิ่งตามเราทำไมอ่ะ
แล้วแกจะวิ่งหนีเราทำไม
ก็แกมีเชื้อโรคอ่ะ
เราหายแล้ว ไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว
อ๋อ
เอาเถอะงั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราคุยเรื่องงานกันแกได้เข้าใจเรื่องโควิดมากขึ้นโอเคนะ
อืมก็ได้งั้นเย็นนี้เราค่อยคุยกัน ตอนนี้กลับมาอยู่จุดเดิม แต่ผมไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เออ เอาไปเลย เร็ว วิ่งกลับมาใหม่ ต้องทำกันเมื่อไหร่หรอ